เอาพลังสายฟ้าตัวเองไปซะ โอ้ย เอา โอ้ยมึงออกมาจากเสาตรงนี้ทีจะตาย อันนี้มันเป็น map เลยอะคือเราต้องเลือกสักอันสินะ เป็น map ของแต่ละ map เลยนะ โอเคงั้นเราไปขวาก่อน อิกดาซิลเป็นต้นอิกดาซิลเหรอเนี่ย โอเคดู map หน่อย เราอยู่ไหนอะนี่มันตัดได้ ว้าว ว่าแล้วเชียว โอเคอุ้ย
Í krónu Yggdrasils situr nafnlausi örninn.
โน อะต๊อป โนขยับมาหน่อย ตัวมันเริ่มเลย นี่ไง ไปเลยครับผม จริงเรื่องราวของแบบ พวกเทพนอร์สนี่ก็คือแบบว่าแล้วแต่คนตีความเลยนะ จนแบบว่าอ่านจนงงไปหมดแล้วว่าสรุปว่า อันไหนคือต้นฉบับ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะเอ้า อะไรอ่ะมาจกให้เลื่อนรถแล้วก็ไปเหรอ คืออะไรอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ากีนี้คือมาอีกก็คือต้องกิ้งหลบเหรอ นี่ไง ยังดีว่าณตอนนี้บอสไม่เก่งเท่าไหร่ต้องรอดูว่าหลังๆมันจะเป็นไงโว้วเจอแล้วไม่มีอ่ะ ขอ checkpoint หน่อยนะ โอเค อ๋ออยู่ตรงนี้ โอเคงั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนได้อีก ไป เฮ้ย หลบหลบหลบเฮ้ย หลบยังไง เอาเราทางนี้ก่อน มาอีกแล้ว โอ้ เกือบตาย เดี๋ยวนะ แล้วหลบไงอ่ะ ตีไข่แม่งเลยได้ไหมนกเนี่ย โอ้ยหลบ อ๋อ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมาอีกแล้ว ดิ จะลองเทสหลบ มาแล้ว ชึบ เออเอาดิ ไอหลบพ้นอ่ะ หลังจากตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บจะเจอตัว H ตัว H คืออะไร โอ้ สวยงามเลย ปึ๊บ สุดโหด สุดโหดหลบเก่ง โอเคขอฮิวหน่อย ฮิวหน่อยครับ โอ้ได้3
Mér hlotnast heilun voðanna.
ฮิวแล้ว ยังเดินอ้อมไกลไกล อ๋อกดได้เลยนี่หว่าโอเค อ๋อโอเคไฟดับไปแล้วเราแสดงว่าเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อน2อัน Northern Sky Yggdrasil
Stað.
Puzzle เหรอ ข้าชอบ Puzzle นะ แต่เขาไม่ยากเกินไป โอเคอันนี้ล่ะ โอ้โห โอ้โห ปาดเหงื่อเลย โอเค เดี๋ยวไปทำมนุษย์ใหม่ ยอดเยี่ยม
Dvalinn, næstminnsti hjörturinn, er með horn sem borinn er af sjö stjörnum.
โอ้เปิดให้ครบ4อันโอเค โอเคเราไปอันบนก่อนแล้วกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 แรงมาก อยู่ก่อนเลย เอาบนอันไล่แต่บนเลยแล้วกัน ต่อไป โห เดี๋ยวนะคือต้องมองเองเหรอ ได้มองเห็นได้ไงอะ โอเค ว้าวใครครับเนี่ยเฮ้ยนี่มันทอ ชี้ได้มาแล้วพลังสายฟ้า อืด
Mér hlotnast styrkur Mjölnis.
ตุ้ม
Heill sé þér Þór,
เฮียขอลองหน่อย
goð þrumuveðurs og hugrekkis.
คือท่าเดิมที่มีค้อนเพิ่มขึ้นน่ะ เฮ้ยมีเมีย โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยต้องเข้าไปให้ได้ แอปเปิ้ล โอ้ขยายหลอดเลือดสวยเลยโอ้โอ้โหโอ้ โห
Á ferðum þínum mun Iðunn,
มันใช่วิธีเข้าไปปะเนี่ยฮะ
verndari gullnu eplanna og eilífrar æsku, aðstoða þig.
ขอลองดิ อ๋อก็โดนอยู่ดี แต่ว่าน่าจะถูกแล้วล่ะ ตรงนี้อ่ะ โอ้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  เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โอ้ ฮึบ อ๋ออยู่นี่นี่เองไอ้เชี่ย ไม่ใช่ทางนี้เปล่าวะเนี่ย โคตรบ้าบอเลยตายเถอะโอ้นี่ไง ไอ้บ้ามันมีทางตรงนี้ ทางง่ายๆก็มี กูเดินไปลุยอะไรตรงไหนเนี่ย โอเค
Duraþröm.
มีทางไปอีกปะ โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สายฟ้าแม่งวิ่งตามเลยเว้ย ขึ้นมาตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ โอเค ทางมาที่ถูกต้อง โอ้ฟ้าผ่า โอเคเรียบร้อย เลื่อนเหลือเพียงแค่นี้
Á himninum elta börn Loka, úlfarnir skoll og hatur, sólina og mánann linnulaust.
เป็นเลียเหรอ
Eða snúðu aftur í Ginnungagap.
โอเค <laughs> แล้วจะให้สู้บอสด้วยเลือดแค่เนี้ยเหรอ โอเคอุ้ยได้ฮิวได้ set point อะไร
Hagl.
อุ้ย นี่ โคตรที่ว่ะ อุ้ย โอ้ถึก ทำอะไรเหรอ ขอ test แป๊บว่าไอ้ที่นี่ทำอะไรได้ โอ้ อ๋อโอเค เข้าใจ มันคือของบอสไม่ใช่ของเราไอ้บ้าเอ้ย เอาพลังสายฟ้าตัวเองไปซะ เฮ้ย เอา
Þér hefur mistekist að ávinna þér hylli goðanna.
ไม่ได้ฮิว เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย ตาย พลังแม่งโคตรเวอร์เลย ตีออกใช่ไหมเนี่ย ลบ ไปไหนอะ โอ้ ชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ยมึงออกมาจากเสาตรงนี้ทีจะตาย เอ้ายิงกันเองเฉย ยิงมายิงมาที่เดิมเลยแหละ โอ้ ไม่เอง
Mistekist að ávinna þér hylli goðanna.
เอ้ยยากเหลือเกิน มาดิ มาดิ หมด เฮ้ยครับ1 2ไม่รีบ ยิงมา ฮึบ แรง สวยเลยครับพี่ สวย โอ้จะตายจะตายจะตาย เอามันจะตายแล้ว ขอทีนึงเออ ตัวขาดไปดิ
Goðanna.
Sem kveikti fyrsta neista öfundsýkinnar hjá goðum.
โอ้ย แม่งเอ้ย แผกฟ้าแม่งโคตรเยอะเลยยังดีว่าแบบว่าแม่ง พลาดล้มทั้งคู่ก็เลยมี
Nokkrum árum seinna
โอกาสตีเยอะ
tilkynnti faðir minn að við fráfall hans myndi ég taka við sem höfðingi þorpsins.
โอเค เราพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Ég vildi óska þess að ég hefði áttað mig á því þá
สำหรับใคร ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใน
að þrátt fyrir að
part ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
í hjarta þjóðarinnar.